Happy New Year สองพันยี่สิบหก สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้ก็เป็นปีมะเมียแล้วนะครับ หรือที่เรียกกันว่าปีม้านั่นเองครับ
แม่ เรากำลังจะไปกินร้านอาหารใช่ไหมนะสวัสดีปีใหม่ครับ
เปิดศักราชใหม่วันนี้ลุงหนึ่งจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนกันล่ะครับเนี่ย
เพจลุงหนึ่งพาเที่ยวนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขมากๆ แม่อวยพรลูกเพจหน่อยสิคะ ให้โชคดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ พาแม่กับพ่อมาเที่ยวไอคอนสยามนะคะ นี่มีนาตาด้วยค่ะ <laughs> พามาชมบรรยากาศใหม่ๆนะคะ แต่แล้วตอนนี้พามาขึ้นชั้นเจ็ดที่เราอยากมามากๆเลย น้ำพุ ที่ใช้เวลาสร้างถึงห้าหกปี ทั้งฮวงจุ้ยแล้วก็เวลาที่เหมาะสมจะได้น้ำพุอันนี้ออกมา เล่นสีแสงนี่มีรูปเป็นรูปแปดเหลี่ยมด้วย มีตรงด้วย อ่า เป็นวงรี อันนี้เป็นวงวงเฮ้สวยเลย เออ สวยเลย สวยงาม แม่ทำตรงๆอ่ะ มันจะเอ็น อ่า
คุณแม่อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่อยู่ไอคอนสยามไอคอนสยาม
ไอคอนสยาม ไปไปรับคุณ
และจุดหมายที่ลุงหนึ่งพาครอบครัวไปก็คือ ไอคอนสยามนั่นเอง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 บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ
แก๊ง แก๊งอื่นนะครับเขาเขาเต้นกันนะแก๊งนี้ฮะแก๊งนี้หาที่นั่งนะ <laughs> เออแก๊งอื่นเขามาดูวิวพันล้านหมื่นล้าน
อันนี้ พาเพื่อนๆมาดู Pop Mart Pop Mart ที่ไอคอนสยาม นี่ ของเล่น ที่เกิดจากการจินตนาการ
แม่ห้าภาษาเลยแม่ห้าภาษาเลยไม่โชว์หน่อย
ค่ะ เออร้านที่มีสอง นี่ไงหมาหุ่นยนต์ตัวใหญ่มาก ว้าว ว้าว โอ้ย น่ารักเลย เออ หมาน่ารักเลย
เนี่ย หมาโอกาสแม่หมาโอกาส แม่มัน มันขมวดคิ้วแล้วแม่ แม่มันขมวดคิ้วแล้ว มีหัวกระดิกด้วยแม่
หายใจไงมันหายใจ
เฮ้ยแม่มันหายใจด้วยเฮ้ยโยกแล้วแม่ตรงนั้น แม่แม่ดูจมูกมันแม่ อันนี้
แววตาแววตา
มีกระพริบตาด้วยเอาละวะเอาละวะ
เอาแว่นให้พ่อใส่
นี่หายตรงนี้มันกดได้เลยนะมันจะเป็นเป็นเป็นมันสมมติว่ามันเป็นวิดีโอด้วยมันเป็นภาพด้วยพี่เพิ่งรู้ว่ะ
เออก็ใส่ลองใช่ เออนี่
โอ้ยคุณยาย โตไหมพ่อจะโตไหม
ให้ให้ให้พ่อวัยรุ่นขึ้นหน่อยโอ้ย
อ้าถั่วพ่อใส่ดีหรือยังนี่พ่อใส่ที่มันทัดหูหน่อยพ่อ มันใช่หรือเปล่าพ่อ
นี่แหละทัดหูแล้วมันเป็นแว่นสไปเดอร์แมนแว่นศิลปะแว่นดีไซน์
ไม่เคย โอ้ป้าพ่อใส่แล้วดู
นี่ แม่ใส่ไหม นี่จะเป็นแบบนี้
ใส่ไม่รู้เรื่อง
เออ โอ้
อะไรนะคะคนไหนยืมใส่พันสองนะครับ
แม่แม่ นี่ ตัดแว่นวิวัฒนาการใหม่ <laughs> สวยงาม ถ่ายแม่กับหุ่นยนต์ นี่ ร้านตัดแว่นยุคใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะโอ้โหเป็นไงคะมีหุ่นยนต์ด้วยค่ะ <laughs> รุ่นใหม่กับรุ่นแรกเริ่มนะคะ อายะอายะ อายะ นี่ยิ้มหวานเออยิ้มหวานเออ โอเคตึ๊บตึ๊บไม่ได้หันมา ตึ๊บตึ๊บเอ้ยโอเคพ่อเป็นไงร้านแว่นในยุคใหม่ ฮะ ร้านแว่น อ่า อ่า เปิด แว่นเท่มากเลย เนี่ยแว่นที่เท่มาก แบรนด์นี้เรียกแบรนด์อะไรคะ
เป็นแบรนด์เกาหลีค่ะ
อ๋อเป็นแบรนด์เกาหลี
หิวแล้วเราก็ไปรับประทานอาหารกันที่ร้านกับข้าว' กับปลากันครับ
วันนี้มาทานข้าวที่ไหนครับคุณแม่
โอ้ปีใหม่มาทานข้าวร้านไอคอนสยามร้านกับข้าว' กับปลา
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ
บรรยากาศบรรยากาศดีมากติด ติด ติดแม่น้ำติดแม่น้ำ
ไม่มีแบบนี้นะ
เทส ที่นี่ที่ที่นี่เพจลุงหนึ่งพาเที่ยวนะคะ
เมื่อคืนเมื่อคืน
วันนี้เที่ยวแบบ no plan ค่ะ เรามาจบอยู่ที่ร้าน
ไม่ได้รอให้ถ่ายครบก่อนแล้ว
ร้านอาหารที่
เอาละมีหน้าบ้านนี้ไม่เคย
กับข้าวกับปลานะคะ
ไม่เคยมีตอนจานครบเลย
หน้าตาจะ present กับข้าวค่ะมีอะไรบ้างคะหน้าตา
นี้เขียวหวานไก่
เออ
ขนมจีนเขียวหวานไก่
ค่ะ
ต้มยำปลากระพง
โอ้โห
อืม
ตอนนี้กับข้าวเพิ่งมีแค่สองอย่างนะคะ
มีไข่เจียวปู มีไข่ไข่เจียวปู
ยังจะมียังจะมีอะไรอีกนะคะ
ไข่เจียวปูผักกูดู
ไข่เจียวป ผัดผักกูด
ส้มตำ
ส้มตำ
เออได้ค่ะ
ยังมีอีกสองสามอย่างนะคะ
ได้ค่ะ นี่เรามาฉลองปีใหม่แบบไทยๆนะคะ แล้วก็กินอาหารไทยกันค่ะ มาแล้วค่ะ
คือทุกอย่างนี้
กับข้าวเพิ่มนะคะ
อันนี้คือปลากระพงซอส
อ่าซอสมะขาม
ซอสมะขามค่ะ
นี่ค่ะ แล้วเราก็ทยอยทยอยนะคะ อาหารมาแล้วก็ค่อยๆทยอยรับประทานกันอาหารกัน
คือคือตอนนี้ไม่มีคนเพราะว่าห้าโมง
อ่า นี่คือไข่เจียวปูนะคะ
ไปจะไปกล้อง
ไข่เจียวปูนะคะ
คุณน้าต้องต้อง ต้องเราต้องไปหาตำแหน่ง
ได้มาเอาเลย
คุณคุณน้าเป็นอะไรดี
ได้ค่ะ
คุณต้องเป็นผู้กำกับบ้างนะ
โอ้ค่ะ
จะมันเป็นสมัครกันเป็นแต่นางแบบอย่างเดียวไม่ได้นะ
ปลาปลาถาให้หน่อย ได้ ไข่เจียวปูที่นี่นะคะ โอ้โห อือหือเนื้อปูค่ะ เนื้อปู เนื้อปู เนื้อปูแน่นมากค่ะ ปูแน่นมากค่ะ
แกงหอยแกงหอยจานละสี่
ผักกูดน้ำมันหอยนี่ค่ะ อันนี้เป็นผักกูดจากใต้ ผักกูดนี่ต้องจากใต้ อร่อย
อ้าวนี่กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับกลับบ้านแล้วเดินคู่กันมาหน่อยนะครับ กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้ว โอเคโอเค อ่าถึงแม้จะไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับดาราก็มาเที่ยวกับครอบครัวก็ไม่ต้องเป็นอย่าไปเครียดนะคะ เครียดนะ
รับประทานอาหารกันอิ่มแล้วก็แวะถ่ายรูปกับครอบครัวกันครับ สุดท้ายปีใหม่นี้ลุงหนึ่งก็ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุข คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จดังปรารถนา และสมหวังตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สวัสดีครับ
<laughs>